โปรเจกต์ Rebel Moon ของผู้กำกับแซ็ก สไนเดอร์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ Netflix เองค่อนข้างเล่นใหญ่ใจป้ำไม่น้อยเลยครับ ลงทุนใส่เต็มทั้งคอมพิวเตอร์กราฟิก ทั้งดาราเบอร์ท็อปๆที่เอามาร่วมวงในหนังไตรภาคเรื่องนี้ ตัวหนัง Rebel Moon นั้นจะถูกแบ่งออกเป็น สองภาคหลักๆครับ ภาคแรกที่เพิ่งปล่อยไปจะใช้ชื่อว่า A Child of Fire หรือบุตรแห่งเปลวไฟ ส่วนภาค สอง ที่กำลังจะตามมานั้นในวันที่ สิบเก้า เมษายนปีหน้า ก็จะมีชื่อว่า The Scar Giver หรือชื่อไทยนักรบผู้ตีตราเลยครับ ต้องบอกว่าตัวผมเองที่ได้ดูภาคแรกจบไปก็ค่อนข้างประทับใจหลายอย่างเลยครับ ที่หนังถ่ายทอดออกมา ทั้งพวกฉากแอคชั่นเองที่มันค่อนข้างมีลายเซ็นของแซ็ก สไนเดอร์สูงอยู่พอสมควรเลย คือกี่เรื่องกี่เรื่องพี่แกก็ไม่เคยทิ้งความ slow motion ไปเลยครับ จัดเต็มเล่นใหญ่ไฟกระพริบในส่วนนี้ตลอด เนื้อเรื่องของ Rebel Moon นั้นจะเล่าถึงดาว Mother World ครับ ที่เป็นเหมือนผู้ทรงอำนาจสูงสุดในจักรวาล จนกระทั่งราชาและราชินีที่ปกครองดาวนั้น ถูกมือสังหารกบฏลอบฆ่า เพื่อที่จะยุติสายเลือดราชวงศ์ไม่ให้ Mother World นั้นไปล่าอาณานิคมดาวไหนอีก และอีกฝั่งหนึ่งของดวงจันทร์นั้นก็มีตัวละครนางเอกที่ชื่อว่าโคร่าอาศัยอยู่ครับ ซึ่งโคร่านั้นเป็นหนึ่งในกบฏที่หนีมาอยู่ในดาวดวงนี้ เลี่ยงการทำสงครามและก็ใช้ชีวิตแบบเกษตรกรธรรมดาทั่วไป แต่แล้วมันก็เกิดเรื่องวุ่นวายกันครับ เมื่อพลเรือเอกโนเบิลนั้นต้องการอาหารจากดาวดวงนี้โดยการใช้อำนาจขู่เข็นทุกทาง มันก็เลยทำให้ตัวนางเอกนั้นต้องลุกขึ้นสู้ครับ แล้วก็หวนคืนสู่สงครามอีกครั้ง โดยการออกเดินทางไปรวบรวมผู้ที่สามารถมาต่อต้าน Mother World ได้ และก็ทำการยุติการบ้าอำนาจของนายพลโนเบิล ต้องบอกว่าหนังเองนั้นมันมีความเป็นไซไฟอวกาศเลยครับ ที่มีกลิ่นอายความเป็น pop culture ยุค แปดสิบ รวมๆกันอยู่ หรือถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆ คนดูก็คิดเหมือนกันใช่ไหมครับ ว่ามันคล้ายกับ Star Wars ที่มันเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่มืดมนกว่า ที่มีความ dark ของเส้นเรื่องมากกว่า และการที่แซ็ก สไนเดอร์เองค่อนข้างชอบในเรื่องการใส่แอคชั่นควบคู่ไปกับเนื้อเรื่อง มันก็เลยทำให้ตลอดทางของ Rebel Moon นั้น คนดูจะได้เห็นแอคชั่นที่มันคุ้นตาอยู่ตลอด ทั้งพวกเรื่องมุมกล้องและก็เรื่อง slow motion คือใครคนใดที่คุ้นกับเรื่อง Sucker Punch คุ้นกับเรื่อง สามร้อย ในงานเก่าๆของ แซ็ก สไนเดอร์ ผมต้องบอกว่า Rebel Moon เรื่องนี้มันจะให้อรรถรสเดิมๆแบบนั้นเกือบทั้งหมดเลยเลยครับ เสมือนเป็นการกระตุกต่อมคนดูให้หายคิดถึงผลงานที่ผ่านมาของแกได้เป็นอย่างดี สิ่งที่ผมเองต้องออกตัวชมก่อนเลยก็คือแอคชั่นนี่เลยครับ ที่มันใส่เต็มใส่สุดแทบจะทุกซีน คือมันเปิดมาเล่นใหญ่ตั้งแต่ซีนแรกเลยเลยครับ ที่นางเอกเข้าไปใส่เดี่ยวกับลูกน้องของโนเบิล หลังจากนั้นผู้ฉากแอคชั่นนี้มันก็ค่อยๆไต่ระดับไต่สเกลขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ ต้องบอกว่าไต่ไปยันซีนสุดท้ายแบบไม่มีแผ่วปลายเลย แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีจุดที่คนดูบางส่วนก็อาจจะไม่ชอบไปบ้างเลยครับ นั่นก็คือการใช้ slow motion บางซีนเยอะและยืดเยื้อไปสักหน่อย ซึ่งมันก็ไม่ได้ถึงขั้นใช้พร่ำเพรื่ออะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะก็ต้องเข้าใจด้วยว่านี่มันเป็นจุดขายของแซ็กสไนเดอร์ที่เอาไว้บิวอารมณ์คนดูของพี่แก แต่บางจังหวะที่มันควรใช้ frame rate แบบปกติเหมือนหนังทั่วไป Rebel Moon เองดันกลับดึง slow บ่อยไปในซีนที่มันไม่จำเป็น จนบางทีอารมณ์คนดูมันก็ถูกหยุดไปแบบไม่ต่อเนื่องเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจอย่างต่อมาก็คือการออกแบบการดีไซน์โลกของ Rebel Moon นี่เลยครับ ที่มันค่อนข้างดูใส่ใจรายละเอียด ทั้งเรื่อง costume นักแสดง ทั้งเรื่องตัวละครต่างดาว ที่มันเหมือนเป็นการหยิบ reference จากหลาย ๆ เรื่องมายำรวมกันได้แบบน่าสนใจเลยครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองค่อนข้างชอบตัวละครเนเมซิสครับ ที่มันมีอยู่ซีนหนึ่งที่เจ้าตัวนั้นเปลี่ยนดาบให้เป็นสีแดงด้วยอุปกรณ์จากปลอกแขนอะไรสักอย่าง คือมันให้อารมณ์เหมือนเราดูตัวละครที่คล้ายกับพวกซามูไร คล้ายกับพวกหนังจีนกำลังภายในในเวอร์ชั่นที่มันล้ำออกไปแบบไซไฟเลยครับ ส่วนพวกอาวุธปืนนั้นคนดูก็พอเดาได้เลยครับว่าเขาหยิบแรงบันดาลใจมาจากเรื่องอะไรบ้าง ที่ทั้งรูปทรงหรือพวกลำแสงนั้นมันค่อนข้างคุ้นตาคนดูกันเป็นอย่างดี ในส่วนของเนื้อเรื่องนั้นต้องบอกว่ามันไม่ใช่จุดเด่นเลยครับ การดำเนินเรื่องที่มันไปแบบทื่อๆ ไม่ได้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรมากมาย ซึ่งตัวผมเองที่ผ่านตากับเรื่อง Star Wars มา ผ่านตาเรื่องดูนมา พอเอาส่วนเนื้อเรื่องตรงนี้มาชั่งน้ำหนักกัน เห็นได้ชัดเลยครับว่า Rebel Moon เรื่องนี้มันไม่ได้เฉียดในส่วนนั้นเลยสักนิด คือผมเสียดายตรงที่หนังนั้นเปิดต้นเรื่องมาโคตรดีครับ มีการพยายามเล่าในเรื่องของกองทัพ เรื่องของการลอบสังหาร หรือจะเป็นเรื่องกบฏที่ต่อต้านการกดขี่จาก Mother World แต่พอมันถึงช่วงที่นางเอกนั้นออกเดินทางไปรวบรวมยอดฝีมือ เนื้อเรื่องมันกลับดูเชยเหมือนหลุดมาจากหนังยุค แปดสิบ ยังไงอย่างนั้นเลยครับ ยิ่งตอนใกล้จบยิ่งแล้วใหญ่ครับที่หนังใส่จุดหักมุมเข้ามา คือมันดูเป็นจุดหักมุมที่ท่านผู้ชมเองก็น่าจะเดาได้แต่ต้นเลยครับว่าตัวละครคนไหนดูไม่เป็นมิตรที่สุด พอเนื้อเรื่องมันไม่ work สิ่งที่มันตามมาก็คือเสน่ห์ของตัวละครที่มันขาดหายไปเลยครับ ต้องบอกก่อนว่าหลายตัวละครที่หนังวาง character นั้นคือวางมาได้น่าสนใจใช้ได้เลยครับ แต่กลับดันมาตกม้าตายตรงที่หนังไม่ flashback อดีต ไม่ปูพื้นตัวละครหลายคนในทีม คือมีเพียงแค่ตัวละครนางเอกโคร่าเท่านั้นเลยครับ ที่หนัง flashback อดีตแบบจัดเต็มมาก ส่วนคนอื่นนั้นกลับกลายมาเป็นคนดูต้องมารู้เรื่องราวเอาจากปากของโนเบิลในตอนท้ายเลยครับว่าใครคนไหนมีฉายายังไงและก็มาเป็นกบฏด้วยสาเหตุอะไร กลายเป็นตัวละครบางคนถูกมองข้ามไปอย่างน่าเสียดายเลยเลยครับหรือบางตัวละครที่ไม่ได้มีการโชว์แอคชั่นใดๆเลยแต่กลับได้ airtime เยอะกว่าคนอื่นแค่เพียงเพราะหนังต้องการให้คนดูนั้นเห็นพัฒนาการตลอดทางของเจ้าตัว สรุป Rebel Moon นั้นเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ถ้าคุณต้องการเสพแอคชั่นเป็นหลักการตัดสินใจเลือกมาดูเรื่องนี้มันก็คุ้มค่าเกินพอแล้วเลยครับคือแอคชั่นมันจัดเต็มแบบทุกเม็ดทุกซีนที่เรียกได้ว่าหนังสเกลระดับนี้มันควรจะเป็นหนังบนจอโรงภาพยนตร์ด้วยซ้ำในส่วนเนื้อเรื่องนั้นถึงมันจะมีข้อบกพร่องอยู่บ้างบางจุดแต่ทว่ามันก็มีข้อดีอยู่นะครับตรงที่คนดูบางคนที่เขาไม่ชอบเสพอะไรที่มันเข้าใจยากซึ่งความย่อยง่ายของเนื้อเรื่อง Rebel Moon ตรงนี้นี่แหละมันสามารถตอบโจทย์คนที่ไม่ชอบความซับซ้อนได้เป็นอย่างดีเลย เราต้องมาลุ้นกันต่อในภาคสองเลยครับว่าหนังนั้นจะเล่าออกมาในทิศทางไหนเพราะมันยังมีหลายตัวละครที่ยังไม่ได้ลงลึกรายละเอียดเลยด้วยซ้ำทั้งตัวร้ายพ่อบุญธรรมของนางเอกที่ดูเหมือนเป็นบอสเบอร์ใหญ่กว่าตัวโนเบิลหลายเท่าตัว หรือจะเป็นตัวละครหุ่นยนต์จิมมี่กับพลทหารอาริสที่กลับใจมาอยู่ฝั่งกบฏก็มี airtime น้อยจนน่าเสียดายครับในตอนแรก จนผมเองก็แอบคิดเลยครับว่าตัวละครเหล่านี้ผู้กำกับเองอาจจะเก็บเอาไว้เป็นไม้เด็ดเล่าต่อในภาคสองก็ได้ ซึ่งผมเองก็ยังแอบหวังเลยครับว่าภาคสองนั้นหลายๆอย่างที่มันเป็นข้อผิดพลาดในภาคแรกหนังเองจะสามารถเอาไปแก้ไขให้มันลงตัวได้ดีกว่านี้โดยที่คนดูเองไม่ต้องไปนั่งเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมในเวอร์ชัน Director Cut ที่จะถูกปล่อยตามมาทีหลัง สุดท้ายนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปและก็เป็นกำลังใจให้ช่องพูดถึงหนังของพวกเราด้วยนะครับ